สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่สวนยางครับ มาเก็บขี่ยางครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ มื้อนี้เป็นมื้อ เอายางเขาล้านครับ มาเก็บขี่ยางครับ พ่อแม่พี่น้องรอเบิ่งครับ เก็บขี่ยางครับมื้อนี้ เอาคนมาซอย3คนครับ เบิ่งครับ ไปครับ ไปครับไปเบิ้งครับ ไปเบิ้งเขาเก็บขี่ยางครับ นี่นะครับสวนยางกันเลย ขี่ได้4 เมตรครับ เบิ้งเขาเจ้าเก็บขี่ยาง เก็บแล้วแบกใส่รถครับ ดูไม่ใช่หอมเก็บขี้ยางครับ เดี๋ยวจากน้อยผมไปเก็บด้วยกันครับ อุปกรณ์เก็บขี้ยาง จะมีรถยูครับ ผู้มีรถยูก็เก็บแล้วกัน แบกเอา <laughs> พระเอกครับ เก็บ3 คน 4 คนครับมื้อนี้ เป็นโปรดีอยู่ครับ ยางนางที่ก็ออกดีอยู่ เต็มโปรเราก็ตั้งไว้ เอาโปรไม่ขึ้น ใส่ครับ ตั้งไว้แบบนี้ครับ ครึ่งเก็บครับ ว่าจะมาหอดครับ เดี๋ยวรอเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ที่รถเขามาน้ำช่องยางเลยครับ เขามาแจ เอายางครับ มันนี่ก็เป็นซิวหนาวครับ นี่ผู้เจ็บขี่ยางได้ลูกหลานนั่นแหละ วิธีเจ็บขี่ยางของมัน ไปทางออกเลยครับ เจ็บไปเรื่อยๆครับ มันนี้เป็นมือประมูลครับ ประมูลราคา ยาง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง เอาอยู่ลานยางพร้อมครับมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ เต็มแล้วก็ตั้งไว้จั่งซี้ครับ ตั้งไว้ แล้วก็เอาโผไม้ขึ้นตั้ง โผไม้ตั้งแทน เราจีดใส่ครับ จีด5 เมตร6 เมตรก็ คันถ้ามันเต็มก็ตั้งไว้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีหอมจัดจางเลย คุณบ่เคยหูกับบ่เคยเห็นครับ เต็มมาแล้วก็ต้องยัดยางสิครับ ผู้แบกมาก็มาตั้งไว้ให้ แล้วผู้ยัดก็ยัดครับ เสร็จแล้วแล้วครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวว่าหลายครับ สิประมาณจะคุนี่แหละครับ เอาให้ คนงานเก็บครับ ลูกหลานเก็บมา เก็บแล้วเหรอครับบัดนี้ ยังก็ยัดครับ ยัดไม่ใช่หอมยัดใส่ใกล้แล้ว ได้แล้วครับพี่น้องครับ สิไปลานประมูลแล้วครับบัดนี้ สิไปว่างไว้ลานประมูล นำเพิ่นพุ่นละครับ ไปครับ
เดนโก้สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
ไปเขาประมูลนำเขาครับ มื้ออื่นก็ขายครับ ไปนอนคืนหนึ่งครับประมูล ไปนอนคืนหนึ่งแล้วก็ จึงได้ขายครับ เมื่อหลังมา ไปครับพ้อกันอยู่ลานครับ อ๋อลานแล้วครับบัดนี้ กำลังเอายางลงอยู่ นี่เจ้าของร้าน พนักงานเจ้าของร้านครับ นี่เจ้าของร้านผู้ใหญ่ <laughs>
เอาไปเรื่อยๆได้ไหมล่ะ
นะครับ ไปเบิ่งเลยครับมันหลายอยู่ครับ ยางหลายครับมื้อนี้
เขากล้องเลยครับ เป็นไงเขากล้องแน่
โอ้เนี่ยคนหนุ่มครับ เบิ่ง YouTube แล้วหลาย
อะไรครับ
อยู่ใน YouTube เบิ่งรถ
ช่องยังครับ
Lung Mai ไดสตาร์ กดเบิ่งเลย เนี่ยโซ่ให้ ให้ผู้สาวเบิ่ง เอามาฮอดบ้านแล้วครับบัดนี้ ยางก็ส่งเรียบร้อยแล้วครับ มื้ออื่นจั่งสิได้ไปขายครับ ขอปิดคลิปลงส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ